นะครับเดี๋ยวมื้อนี้จะมาแนะนำสมุนไพรนะครับ สวัสดีครับ วิธีอีสานสมุนไพรอีสานครับ นะครับพี่น้องผมจะพามาเบิ่งสมุนไพรอีกตัวหนึ่งครับ
นี่นะครับ
ไอ
มะเขือเปราะ สรรพคุณและประโยชน์ของมะเขือเปราะมีดังนี้ครับ ผล ผลมะเขือเปราะช่วยลดไข้ ลดการอักเสบ ลดความดันเลือด ลดระดับน้ำตาล ลดการบีบตัวของกล้ามเนื้อเรียบ กระตุ้นการเผาผลาญ กระตุ้นการขับถ่าย ช่วยขับพยาธิ รักษาเบาหวาน ต้านมะเร็ง และช่วยบำรุงหัวใจ ส่วนใบนำมาขย้ำแล้วพอกบริเวณแผล จะช่วยห้ามเลือดและรักษาแผลให้หายไวขึ้น และหากนำใบสดมาเคี้ยวจะช่วยบรรเทาอาการเหงือกอักเสบได้ นอกจากนี้การนำใบมะเขือเปราะมาต้มแล้วดื่มยังช่วยแก้อาการร้อนในและช่วยขับปัสสาวะได้ดี แถมยังนำมาต้มอาบแก้บรรเทาอาการคันตามผิวหนังได้ด้วย ส่วนรากนำรากมะเขือเปราะมาต้มดื่มช่วยขับปัสสาวะบรรเทาอาการไอ แก้อาการอักเสบในคอ และแก้โรคหอบหืดได้ หรือหากนำมาเคี้ยวยังช่วยบรรเทาอาการเหงือกบวม เหงือกอักเสบ และลดอาการปวดฟันได้อีกด้วย เห็นไหมครับ ประโยชน์ของมะเขือเปราะมีมากมาย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่กับทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ